ครับวันนี้เกษตรอินดี้ มีมะละกอพันธุ์ที่เรียกว่า มหัศจรรย์ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวจริงๆนะครับ ต้นเดียวนี่มีห้า ห้าหน่อขึ้นมานะครับ แต่ละหน่อก็คือมีลูกทั้งนั้นนะครับ อันนี้นี่หน่อหนึ่งนะครับ มีลูกโอ้โหลูก อันนี้หน่อที่สองนะครับ ก็มีลูกนะ หน่อหน่อที่สามนะครับแขนงที่สามก็มีลูกนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวใหญ่ขึ้นไปก็มีลูกอ่าอีกฝั่งนึงก็มีลูกนะครับ รวมแล้วมันเป็นห้าต้นนะครับในต้นเดียว เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ คือเมื่อก่อนตอนแรกเนี่ย มันปลูกอยู่ใกล้ๆกับต้นฮวงหัวลีต้นฮวงหัวลีอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เนี่ยคือไม้พยุงไฮลำนะครับ มันอยู่ชิดกันอ่าอันนี้โคนเขานะครับ โคนมะละกอ ผมก็เลย กะว่าจะตอนมะละกอออก ถ้าจะถอนทิ้งก็เสียดาย ก็จะตอนมะละกอออกไปปลูกที่อื่นเนาะ ทีนี้หลังจากที่ผมทำการตอนประมาณสามวันทีนี้ลมหนาวมันมา พัดเอายอดที่ผมตอนหักทิ้งไปเลย โอ้โห เสียดายจัง ก็คิดว่าน่าจะตายเสร็จแล้วมะละกอเนี่ยคงไม่รอดแล้ว ที่ไหนได้นะครับ ผ่านไปอีกสองเดือน แตกแขนงขึ้นมา ตอนแรกนะครับสองแขนงก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกดกมากนะครับ ตอนนั้นอ่ะสองต้น สองต้นผมก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่มหัศจรรย์เท่าไหร่ก็ มันมีหลายหลายที่หลาย อ่าต้นอยู่ที่มันมีสองต้นตัดแล้วก็มีสองต้น แต่หลังจากนั้นนะครับ ผ่านไปอีกประมาณปีหนึ่ง มันเขาแตกแตกแตก แตกแขนงขึ้นมาอีกสามหนึ่งสองสามนะครับ รวมแล้วรวมของเดิมเป็นห้านะครับ ทีนี้โอ้โห ทุกท่านก็ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าเรามีต้นมะละกอ เอ่อปลูกต้นเดียวแล้วก็มี มีอีกห้าต้นในต้นเดียวเนี่ย มันลูกมันจะขนาดไหนนะครับจำนวนลูก อันนี้มันกำลังติดนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนกำลังติด เป็นความมหัศจรรย์จริงๆนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้ ของแท้ ห้าต้นในต้นเดียวของแท้นะครับ เนี่ย ดูนะครับ อือหือ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำส้มตำก็ อ่าแอดมาได้นะครับ กรอบนะครับมะละกอตัวนี้กรอบอร่อย ถึงจะลูกไม่ยาวนะครับ แต่ก็เป็นมะละกอดั้งเดิมพันธุ์พื้นบ้านของที่ ชุมชนเวียงเกษมอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลของของผมเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เรียกว่าบางครั้งการที่เราทำ อะไรใหม่ๆเนี่ย โดยที่ เขาเรียกว่ามีกระบวนการเขาเรียกว่า แปลกแหวกแนวก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็ได้ โดยเฉพาะเกี่ยวกับต้นไม้ อันนี้เป็นความบังเอิญนะครับ ที่กะว่าจะ ตอนไปหนึ่งต้น แต่ได้มาห้าต้น ก็ถือว่าสุดคุ้มจริงๆนะ นะครับผมมหัศจรรย์เนาะ ยังไง ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม